สวัสดีค่ะหวยลาวพัฒนาค่ะทุกคน หวยลาวพัฒนาเมื่อวานเมื่อคืนก็ออกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะพี่น้อง มารับชม ของมื้อวันที่20ค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ แนวทางลาวพัฒนา จะลงสูตรนี่ให้ได้พี่น้องเด้อ ลงสูตรนี้ให้2810นี่ สูตรนี้ก็เข้าเด่นเด่น8นะ28เข้าเด่น8 28สูตรนี้พวกเข้า เอาลงสูตรนี้ค่ะพี่น้องสูตรที่เข้านี่แหละ กลับเอาเด้อพี่น้องเด้อกลับตัวเอาเด้อ มันเป็นสูตรที่กลับนะคะ สูตรที่กลับไม่ได้ปักหลัก ลาวพัฒนา ลาวที่20ตัวใหญ่ๆรถพี่น้องปากกาอันเบิดเลยเด้ เขียนบ่อยากออกแล้ว เด่น ตัวบักใหญ่ๆรถ0กับ9 2ตัวบน เหมือนเดิมนะคะ มาแล้วมาเหมือนเดิมแต่ว่าไม่เอาก็ไม่ชอบก็ตัดเลยพี่น้องเด้อ ก็มันมาอย่างนี้เนาะ มันมาอย่างนี้เลยพี่น้องเด้อ เลขมาตัวเก่าได้พี่น้อง เลขมาตัวเก่า เอาตามสูตรเด้อพี่น้องเอาตามสูตรมาตัวเก่าพี่น้องบ่มักก็บ่ต้องจัดเด้อ ถ้าชอบก็จัด ตัวนี้เก้าเด้อพี่น้องเก้า ปากกามึกซึมนี่บ่มักเลยพี่น้องมันซึมแห้งโพดไม่ค่อยชอบ สองตัวล่างกลับด้วยมันมาสิเด้พี่น้องมาสิก็ได้จังซี่แหละ เลขมันบ่ได้หนีไกลกันเด้เลขลาวก็ได้ มันมาแบบเดิมนะพี่น้องที่บ้างใดแล้วเนาะ มันมาแบบเดิมเด้อเลขก็ได้8ชุด8หาง8ชุด8หางนั่นแหละพี่น้อง ลงแนวทาง สูตรเข้า82 28มันเป็นเลขกลับเนาะนี่แหละจังซี่แหละพี่น้อง แคปหน้าจอเอารถค่ะมันมาตามสูตร มันแหงตัดง่ายตัวพี่น้อง แหงตัดง่ายตัวมันมาอย่างซี่มันบ่ล่ะเฮาบ่มักตัวใดเฮาก็ตัดออก เน้นตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ เน้น9กับ0เน้นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวที่เน้นให้เด้อ ไม่ใช่ว่ามันมาตัวเก่าแล้วจะไม่มีตัวเน้นนะเน้นตัวนี้ เน้นให้ตัวนี้เด้อ เน้นให้ตัวนี้นะ เน้นให้ตัวนี้นะ9กับ0นะ ตัวนี้ไม่ได้เน้นเด้พี่น้อง เพราะว่ามันเด่นได้9กับ8เด้อนี่ได้0กับ9เห็นป่ะ8กับ2มันจะไม่เด่นเลยเห็นป่ะ ก็มาแปลกๆดูดิพี่น้องเลขนะ พี่น้องว่าบ่ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ปากกาใหญ่มาเขียนกับงามเนาะพี่น้องเนาะเห็นชัดดี อีกสูตรหนึ่งมันก็ได้เด่น4กับ3นะพี่น้อง แต่มันบ่มีในหันอีกสูตรหนึ่งก็ได้0กับ9ที่มันเข้ามายากับสูตร0 8กับ9นั่นแหละเดียวกันงวดนี้ได้0กับ9เด่นนะ เด่นงวดก่อนได้8กับ9เด่นงวดนี้ได้0กับ9แค่นั้นแหละพี่น้อง ลาวพัฒนาที่20หวยเป็นเพียงแนวทางนะคะ นี่8หางค่ะทุกคน สูตร82 28อ่ะ ย้ำเสมอว่าแนวทางนะเห็นบ่ <laughs> ขีดไปขีดมาเด่นที่9กับ0เห็นบ่2ตัวบนล่างกลับด้วย ฮะ เอาคักๆทั้งสิ้นละพี่น้อง เราพัฒนาที่20ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ ตามไว้ค่ะพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จ้าจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสูตรนี้เข้าดีค่ะพี่น้อง